เห็นนะ นี่เราเห็นจูก่อนเลยนะ
เจเคียเคีย อะไรเนี่ยที่ไอเคียเนี่ย
จูบ้าง
เนี่ยตัว น้องตัวแทนเขามาให้หมอดอกดูแล้วอ่ะ
อันนี้หัวอยู่นี่
เพิ่งประมาณอาทิตย์นี้อ่ะจ้ะ
หัวอยู่ล่าง
ยังไม่มีของใช่ไหม เขาไปหาตัวเองหรือยัง เออหรือต้องถามคุณอ้อว่าไปหาคุณอ้อยัง
ก้นอยู่บน
อืม
นี่คือเอาหัวลงล่างเลยใช่ไหม
ใกล้หัวลงล่าง
อืม
นี่แสดงว่าใกล้แล้วเหรอครับหรือไงครับ
ไม่รู้ดิ เหมือนว่ามันคนนี้ที่เปล่าที่ตัวเองบอกให้เอาขึ้นมาให้หมอนนท์ดู
ก็เอาหัวลงตั้งแต่สามห้าสัปดาห์ ใช่
อืม
สามโล
ก็สายตัวนี้โอเคเลยล่ะนี่ไอเซีย
เห็นไหม เห็นไหม
นี่
เป๊ะเขาว่าเป๊ะตัวเอง
ยี่ห้อไอเซีย ยี่ห้อไอเซีย
สามโลนิดนิด
อืม
รอบที่แล้วยังแค่สองโล
โตโตเร็ว
อ่าตัวแทนมันอยู่ไหนวะ
ก็บอกแล้วไก่วันละตัวหมอสั่งผมผมก็ขุนเลย
มันเป็น ไนท์เม
กินจริงๆอ่ะ
ดิเมดิ
พูดเล่นนะนั่นน่ะไก่วันตัว
เปล่าเปล่า
ไม่ไม่
บริษัทมันเป็นบริษัท
ไม่จริง
เดี๋ยวนะ
กินจริงหรือเปล่า
มันเป็นบริษัท
ไม่นะอ๋อ
ไนท์ เมดิเทคจำกัด มีเบอร์มือถือเดี๋ยวพี่บอกให้เขามาติดต่อตัวเองไปก่อน อยากจะขอบคุณค่ะ ของยังไม่มาค่ะจ้าเพราะว่าตัวแทนมันไม่ไปติดต่อที่ ข้างล่าง
อันนี้ถือว่าจะเพิ่งเต้นนะเต้นดี
แล้วถ่ายรูปเอาแล้วกัน
เต้นดีคือต้องเต้นคงที่
เนี่ยจ้ะ
ครับ
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายครับ
คงที่ อันนี้เรียกว่าเต้นปกติ
แบบนี้
อยู่บ้านต้องดิ้นดี
มันอาจจะมีสีนี้ก็ได้นะ
อยู่โรงพยาบาลจะต้องเต้นเป็นปกติดี
ของไอไอไอเคีย
นะ
เดี๋ยวโทรบอกให้มันโทรมาหา มันโอไงแบบนี้โอ
วันนี้ดูมืดๆนะ
อ่าแน่นไปหมดแล้ว
เต็มไปหมดแล้วอ่ะ
เต็มหมดแล้วไม่มีที่แล้ว
ใหญ่ก็โมแล้วเจ้า
นะ
สองโลแล้ว
เห็นไข่ชัดจุดเลย ถ้าน้ำคร่ำดีๆนี่น้ำคร่ำนะน้ำคร่ำน้ำคร่ำเยอะถ้าน้ำคร่ำน้อยจะคลอดเร็วนี่น้ำคร่ำยังเยอะดี โรคกอดทางด้านหน้า แล้วก็หัวอยู่นี่ หัวนี่หน้าก็ดูยากละมันเบียดกับมดลูกอยู่ติดกับผนังหน้าท้องนะ หน้ามันนี้
โอ้ชัดเชียว
เห็นยาก
ไม่ดูยากหน่อย มันเต็มเนื้อที่ ท้องใหญ่ไงแต่หัวครึ่งตัวนั้นเล็กๆมันเห็นเขาได้ชัดเท่าไหร่ละแค่นี้
ไม่เหมือนตอนเด็กๆ
ผู้ชายแน่ เอาหัวลงก้นขึ้นจะเต้นเป็นปกติดี